ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไม่จะเป็นผู้ชายผู้หญิงผู้ใหญ่หรือเป็นเพศที่สามก็ตามทีนะผมมาพบกับผมรายการคิวโมโต อีกเช่นเคยนะครับ อย่างแรกก็เปิดกล่องเลยนะครับปึ๊บ ปิง อะไรเนี่ย รางวัลการอัปเดตนะผม อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่ได้บอกนะว่าอะไร ก็เกี่ยวกับ Twitter นะครับเป็นการอะไรของ Twitter นี่แหละผมไม่รู้นะครับ อันนี้ครับก็เป็นการแบบ เหมือนจะเป็นการคล้ายๆแบบ แก้บั๊กนะน่าจะใช่นะอันนี้คือการเป็นการอัปเดตของตัวละครใหม่นะผม แปะ ตอนนี้ อันนี้ก็น่าจะอัปเดตเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอวตารนะครับ อันนี้ก็อัปเดตของภายในเกมนะผม ก็รับเป็นกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็รับเพื่อนโอเค รับเพื่อนละ ไอ้กล่องอะไรเนี่ยนี่อะไร นี่คืออะไร อ๋อ นี่นะผมมีวันนี้มีการอัปเดตใหม่นะไม่รู้วันไหนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวคืออะไร รูทบ็อก แต่ที่รู้ว่าอยากได้ skin ตัวบนมากเลยครับนี่ มีโลลิต้าด้วยนะมี โอ้มีอ่ะผมจะบอกให้นะครับข้างล่างคือ เด็กคิวล่านะครับเป็น skin ของเดี๋ยวเป่าเสียงกัน เป็น skin ของเบนนะผมส่วนทางซ้ายล่างนะเป็นโลลิต้านะครับก็เป็น ไม่รู้ว่าถาวรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ต้องขอไปทางซ้ายก็เป็น แดนมายานะครับก็เป็นของนาน่า skin ของนาน่าส่วนข้างบนจากทางซ้ายนะผมเป็นไฮยาบุสะนะครับตัวละครไฮยาบุสะส่วน บนขวาที่เป็นรูปคิดมาเดี๋ยวมันคือตัวอะไรวะ ต้องดูจากการต่อสู้นะครับปุ๊บ skin ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมมี ทางขวาล่าง นะครับเป็น skin ของคารีน่านะครับคารีน่าถูกแล้ว นะครับผม ก็เป็นการอัปเดตของวันนี้นะครับ รู้สึกว่ามันต้องใช้อะไร4อันนี่แหละ เพื่อในการหมุนนะครับ หมุนครั้งหนึ่งนะครับก็โอ้โหแบบถ้าหมุนนี่คุ้มเลยนะค่อนข้างคุ้มอ่ะ แล้วก็มันจะมาบอกการ ตัวใหม่นะผมที่วันนี้เข้านะครับเป็นของวันที่9 ธันวาคมนะครับ ก็โอ้เร็วมากจริงๆนะ นาตาเลียเพิ่งเข้ามาไม่กี่อาทิตย์นะครับก็ ตัวใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับนางชื่อว่าคากุระนะครับ ชื่อมันชื่อแบบผู้ชายเลยคา จริงๆถ้าชื่อซากุระว่าไปอย่างนะแต่คากุระมันดูแปลกๆนะ ก็เป็นตัวนี้เป็นสายเวทนะครับผมเป็นพิเศษก็คือ damage กับเก็บเกี่ยว ส่วน skill ก็จะเป็น มี skill แรกติด slow นะครับแล้วก็ทำ damage dying นะครับแล้วก็อะไรไม่รู้นะครับอันนี้มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยนะครับ skin ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับโดยมี แบบ โดยซื้อตัวนี้ราคา 32,000 บาทเลยนะครับเอ้ย 32,000 ในคนเงินในเกมนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงว่าเงินในเกมมันชื่ออะไรอ่ะ ส่วนตัวนี้มันมี skin ด้วยนะครับเป็น skin ของ ตัวคากุระนะครับค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะครับ เอาเฮ้ยมันไม่ใช่ skin นี้ของไอตัวนี้นี่หว่า skin คริสต์มาสของใครอ่ะ ฮะเอาเฮ้ย skin คริสต์มาสใครวะ เอา skin คริสต์มาสใครอ่ะ ไม่แน่ใจนะต้องขออภัยด้วยนะครับก็เป็น skin ของใครไม่รู้อ่ะ ตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ แล้วก็การอัปเดตเพิ่มเติมมีอะไรอีกไหม จากที่ห่างหายกับ เกมนี้ไปค่อนข้างนานพอสมควรนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด rank นะครับกับโชซ่าโมโต้900นั่นเองนะครับไหนลองทักทายหน่อยดิ
ว่าไงสายย่อ
ก็วันนี้ผมกับโชซ่าโมโต้นะครับก็การอัปเดตอาจจะ
เกียวเกียวเกียว
ฮะ
รู้เปล่ามี นี่ด้วยนะ
อันนี้เห็นแล้วต้องทำไงถึงจะหมุนได้อะ
<coughs> คุณต้องแบนใส่ item ก่อน
แบนสี item เหรอ
คุณลองกดตรง item สักหนึ่ง item สิ
ต้องแบนหนึ่งอันถ้าแบนหนึ่งอันแล้วมันจะ
สี่อันสี่
เอ้ยสี่อันเอ๊ะถ้าสมมติแบนหนึ่งอันมันจะมีสิทธิ์ได้ไหม
มันจะไม่มีสิทธิ์ได้เลย เราเลยก็ต้องแบนของกากเช่น นี่
อ๋อต้องแบนของกานะครับผม
นี่
ต้องแบนของกานะครับผม
อีกสองอันจงเลือกซะว่าจะเอาอะไรอะไรอะไร
skin พวกนี้ถาวรไหมครับ
ท้าวอนท้าวอนท้าว
ก็สามารถไปจับจองได้นะครับฮายาบุสะไปเลยครับผมได้เคยได้มาแล้ว แล้วก็ส่วนไอ้นี้การ์ด BP
ดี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 เอาอันนี้
อันนี้7 วันเลยนะครับอันนี้
เอาเวทเอาชิ้นส่วนเวทเอาชิ้นส่วนเวท
อะไรอ่ะ
อันนี้อ๋ออันนี้
โอ้ยเป็นระบบใหม่นะผมเมื่อกี้ขึ้นเมื่อกี้ทางขวาล่างอาจจะได้บางคนอาจจะไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูได้นะ
แนะนำให้แบนนี่ไอ้250ไม่เอาอันนี้
เอาอะไร
เอา250อ่ะ
250
นั้นแล้วก็กดโอเค
เดี๋ยวก่อนแบบนี้ไปด้วยเพราะว่ามันน้อย <laughs> เห็นมันน้อยก็หมุน แล้วมันจะมีสิทธิ์ได้พวกที่กาบาทไหมครับ
ไม่เลย
ไม่มีนะ ปึ๊บไหนดูดิเอาต้องแบน4อันอ่ะ
กดสิ
ไหนลองมาหมุนกันครับ เผื่อจะได้ของดีนะ อย่าตกอย่าตกอย่างนั้น
No, no, no.
โอ้โห
บอกอะไรให้แบนมันไม่เชื่อ
ก็ ต้องเสียประมาณ120เพชรนะครับโอ้โห ซึ่งผมมี100เพชรนะครับผม ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเกาะบานเบิร์ดนะครับอ่ะอัพไป ครั้งนี้โอ้โหสบายเลยเอาหมดละ โอ้โหโชคหลายมากเลยแต่ว่าบวก20เวล20ก็ยังพอคุ้มอยู่นะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะหมุนอีกก็หมุนได้อันนี้โชซาโมโต้เขามาคนบอกผมนะครับ แต่จะแบนไอ้น่าจะแบนไอ้นี่ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าช่างมันเถอะครับมาผมจะชวนโชซาโมโต้กันศูนย์นะครับ ก็กลับมาต่อนะครับผมเมื่อกี้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ก็รายชื่อไม่ขึ้นนะครับวันนี้เพิ่งขึ้นเนี่ยเพิ่งขึ้น สงสัยจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับก็ หรืออาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้นะแต่เน็ตผมแดงเอ้ยเขียวนะไม่ใช่แดง อ่ะตอนนี้เป็นเวลา 6:15 นะครับผมมาแค่ตอนนี้นี่แหละ เป็นเวลาที่ไอ้นี่สุดเอา
อุ๊ยไทยเจอไทย
โอ้ยคนไทยต่อคนไทยนะครับสุดยอดเกมนี้ผมไม่ได้ว่าได้เล่นนานเท่าไหร่นะครับก็อาจจะฝีมือตกบ้างนะครับแฟนนี่ถูกแย่งไปแล้วนะครับต่อหน้าต่อตา
ใครแย่งอ่ะ
ใครไม่รู้ ผมจะเล่นตัวที่แปลกๆนะครับอ่ะตัวนี้ก็ได้ไหม เฮ้ยแฟนนี่
แล้วทำไมมันเลือกไมโนทอร์ไม่ได้อะ
เดี๋ยวก่อนคุณเอาอะไรดี ผมเอา วิ่งเร็วไปนี่แหละ โอ้ยวิ่งสายกวนนะผมแล้วก็
เอาไม่เอาอุตส่าห์ให้แฟนนี่
ของ ผมเอา damage ไปนะเพื่อความ
ไม่เอาแฟนนี่อ่ะ
แรง แฟนนี่ไม่ตอนนี้ผมตอนนี้ไม่ค่อยอยากเล่นแฟนนี่เพราะว่าแตะมันไปมากแล้วไงอยากจะเปลี่ยนตัวบ้าง
จะโก้ย
ตัวใครอย่าว่าดูถูก ไอตัวชื่ออะไรยูดอลล่าของผมนะครับเป็นตัว ที่ค่อนข้างโหดจริงๆโอ้ อลูกาศมี skin ซะด้วยทำไมชื่อมันอย่างนั้นน่ะ ชื่อมันเป็นหมายเลขเขียวนะครับอลูกาศฝั่งเราฝั่งนั้นมีบูโน่ยุนเจ้าเซเบอร์คินแล้วก็แฟนนี่นะครับผม โหเดี๋ยวนี้มีแต่คนหัดเล่นแฟนนี่นะครับก็บางคนก็โหดนะครับ แต่สำหรับหลายคนก็น่าจะโหดนะ ผมจะพยายามอยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีดันเต้ นายชื่อดันเต้ใช่ไหมจริงๆอ่ะ
นั่นมันในเรื่อง เรื่องมันคลาย
โปรโมทให้เขาไงโปรโมทให้เขา
เขาจะให้ตังค์
ตัง พูดถึงตังแล้วอยากกินข้าวตังเลยนะครับ <laughs> มันคนละอัน
ก็ตังค์ที่ หวานๆใช่
โอ้ยบูโน่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่า ผมอาจจะเล่นกากไปบ้างเพราะไม่ได้เล่นนานแล้วไงรู้สึกแปลกๆนะครับ ตัวนี้อยู่ห่างๆยังห่วงนะครับผมไอ้นี่มันไม่คิดจะบู๊เลยอ่ะผมจะช่วยนะเนี่ย โอ้ค่อยๆตอดค่อยๆตอด เอาใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ผมรู้ว่าลูกพี่เดือดขนาดไหนลูกพี่ ผมพยายาม โอ้โหเรียบร้อยนะผม เอาเข้าไปบวกดีโอ้ ค่อยๆตอด เฮ้ย ทำไม่ทันโทษโทษเพื่อน ไม่ได้เล่นอยู่ดอลลาร์นานแล้วไงขออภัยด้วยนะครับความกาก
จะแจกมันล่ะอยู่สู้ไม่ไหว
ไม่แจก เมื่อกี้ไม่ได้กดจู่โจมแต่ว่าเมื่อกี้บูโน่สไลด์มาก็เลยโดนมันทักอ่วมเลย เพราะไอ้นั่นเป็นตอดๆเนี่ย เพื่อน โหอย่าปล่อยให้เวทอยู่คนเดียวดิ โหทิ้งผู้หญิงได้ลงคอไอ้สอง แม่มันเลยนะบูโน่ เฮ้ยตัวนี้มันตีแล้วดูดเลือดหรือเปล่า ไม่มั้ง
ยูดอลล่าร์นะ
ไม่พอเวลาคีปตายมันดูดเลือดนะมันจะได้พลังของคีปไง ที่อย่างนี้เพื่อนเขาไปบวกไอ้สอง อุ้ยแฟนนี่ ยูมาจากไหนยูมาจากไหน โอ้โห ตายตายตายแล้วตายแล้วอันนี้ขออภัยไม่ได้เล่นนานมากเลย อันตียังไม่ได้เลย ดีๆครับชีวิตดีๆ นะผม
อ๋อยินเจ้าชมเราเนี่ยโอ้โหใช้ได้ เข้าไปฆ่าช่วยมันได้
เข้าไปช่วยมันหรือไปรัดมัน
ไม่เข้าไปช่วย
นอนนึกว่าเข้าไปรัด
พอดีเพื่อนเรามันตายก่อน
โอ้มีกอสด้วยไม่มีใครเล่น ไม่มีเล่นใครเล่นเฟย่าหรือตัวใหม่สักคนเลยนะเนี่ย
มันต้องเติมไงไม่มีใครอยากเติมหรอก
นี่มัน ต้องไปเจอต้องไปลงแรงถึงจะเจอมันอ่ะ
ส่วนมาก ก็น่าจะแบบอันนี้ก็ลงแรงไหมเนี่ย
นี่ลงแรงผมเริ่มมึนแล้ว ผมก็นึกว่าเล่นๆอันนี้โอ้โห บูโน่อย่างเงี้ยเบื่อมันมากเลย
เว
ผมพยายามไม่แจกนะผม
แฟนนี่ไว้แฟนนี่ฝ่ายเราโคตรเก่ง
เก่งเก่งมากมายเนาะ
ดูดิ3-0 1 แล้วเนี่ย
พยายามเข้าไปบนหน่อยสิเพื่อน พยายามตอดมันไว้นะครับ แต่เซเบอร์มันตอดเก่ง พยายามอยู่ไกลๆนะครับเพื่อจะไม่ตายนะผม โอ้ย โอ้ยแบบ แป๊บแป๊บแป๊บก็หมดแล้วนะผมเข้าไปบวกไม่ได้เลยตอนนี้
กลางเราทำอะไรโอ้กลางโดนยับนี่หว่า เดี๋ยวไปช่วยไปช่วยไปช่วยล่างให้ช่วยเปล่าล่างไม่ต้องหรอกมั้งล่างไหว
เฮ้ย จะแย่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 มากตอนนี้ ตายนะผม โอ้ยกด skill 2ไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยมันเหลือนิดหน่อยเดียว เอาดึงว่าวอีกต่างหากเอา ตายตายตายมันดึงไปละ โอ้ช้าช้าไปแล้วช้าไปแล้ว เฮ้ยยังตามทันอยู่ป้อมอีกทีเดียวตาย นิดเดียวโหไม่ต้องลุ้นนะครับ
โห อะไรเนี่ย ที่บางระจันบุกตั้งแต่ไกลเลย
บางละจันก็มานะครับ
อ้าว
ผมเห็นเซเบอร์ฟาร์มอยู่นะครับ ป้อมนี้เราก็ตายแล้วนะครับ พยายามพยายามพยายาม
ยิงเจ้าต้องโดนสักหน่อยแล้วนะทำไมมันรู้สึกว่าจะห้าวไปแล้วนะ
เจ้าห้าวอ่ะ
แน่นอนอ่ะ
มันง่วงขนาดนั้นเหรอ
เพื่อนบุก นั่นมันหาว
อ๋อ ไหนยุนเจ้าต่อยุนเจ้าสิ บุกเลยบุกเลยเพื่อนจะไปกลัวทำไมอ่ะ3 ต่อ 3 ต่อ 1นะเฮ้ย
ทำไรทำไร เอาไปไหนอ่ะ
ลวดทีเดียวลวดนะผม
โอ้ทีเนี้ยหนีใหญ่เลยพวกนี้
เฮ้ยป้อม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 เอาครั้งเดียวตายเลย
ไม่สนเว้ยไม่สนเว้ย
ยุนเจ้าจับโยนจับโยนจับโยน
ไฟไหมจะไฟไหม
เยี่ยม ครั้งเดียวจอดนะครับ
ล้างไม่สนเว้ยเราใส่
ปล่อยเลยนะปล่อยล่างปล่อยเลยนะเพื่อความคุ้มนะผม
แหละ
ต้องเป็นตัวตีไกลอย่างผมนะถึงจะจัดการคลิปสบายนะครับเฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยอย่างรออ่ะ
หน้าตาดีอย่างนี้นี่เองโอ้ย
ไม่ใช่รอนะ ป้อมกลางอ่ะ
ป้อมกลางถูกเล่นงานนะผม เขาบน3เลยนะเนี่ย คุณการ ป้อมล่างดีไหม อ๋อมันบอกให้ไปกลางอ่ะโอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องหรอกป้อมล่างไหว แอบแฟนนี่อยู่แถวนี้อ่ะ
พันนี่เฮ้ยบูโน่มา เฮ้ยอันนี้สู้ไม่ได้เฮ้ย เขาบัก โอ้โหเกือบ เดี้ยงแล้วนะผม พยายามหลบหลีกนะครับอย่างดิจิตอลนะผม กวนเปิดกลางวงอะไรได้ไหม
ดูเลือดด้วยดูเลือดด้วยเออตัวฟื้นฟูมาละ บุกเลย
อย่า กวนมาติดกำแพงแล้ว
เดี๋ยวเอาเซเบอร์ข้างล่าง
เกือบตายเกือบตายเกือบตายพยายามไล่สกอร์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
มัน โอ้ยเซเบอร์มันไก่นี่หว่า เฮ้ยเราไปช่วย
อ้าวกอสโดนไปแล้วนะครับกอส ไหนไหนดูสถานการณ์กลางนี้โอ้ลมสามนะครับผม กุนไหวเหรอ
ไหวดิ
ไหวก็ตายครับ เอา
คือตอนแรกนะมาสองไอ้ที่อยู่ดิมา อันตี
หนีได้เฮ้ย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 
โอ้ยมันกากอยู่แล้วไอ้ขี้ ตายฟรี คิวไม่ใช่แทงคิวไม่ใช่แทงคิว
เฮ้ยเพื่อ
ไม่ใช่แทง แทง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 
นทำไมไม่ดันน่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เพื่อนจับบวกทีเดียวตายนะ
โอ้โหโอ้โหย้อนสอนย้อนสอน
จับตายนะครับ จริงๆเพื่อนน่าจะมาช่วยตั้งแต่แรกผมไม่ตายหรอก
อย่าโทษเพื่อนโทษตัวเรา
ก็เมื่อกี้ <laughs> อุตส่าห์จับสตันให้นะเมื่อกี้ถ้าดูสักนิดถ้าแบบ หันหน้ามามองสักนิดนึงนะผมคิดว่าผมฆ่าได้โดดไม่ตายด้วยนะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงตายหรอกเพราะว่าตัวเนี้ยเล่นเดี่ยวไม่ได้ไม่เหมือนโซโล่เหมือนตัวอื่นๆนะ
อ๋อดูแฟนนี่ดิน่าเล่นนะน่าเล่น
คือแบบ อะไรโอ้แต่นี่ทำไม
เราบอกเล่นไม่ดี
ตัวนี้เป็นตัวที่สองผมนะที่เล่นมาตั้งแต่แรกๆอ่ะตัวเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าลาดได้ดีนะผมเป็นตัวที่ลาดค่อนข้างง่ายนะ โอ้ยหนีกัน เดี๋ยวก็ตายเอาก้อนไม่หนีด้วยอะ อันนี้อย่าโทษผมนะอันนี้ ไม่เกี่ยวนะผมไม่ยุ่งนะเรื่องนี้คิวจะไม่ยุ่งนะผม โอ้โหโดนจับแล้วโดนจับขึงแล้วดึงขนนะครับตอนนี้
คือชนะแน่นอน
เอาไงครับเอาไงครับ
อันเตะเคียวอันเตะ
ไม่ทัน
ช้าไป
โอ้ ลินเจ้าลากเอ๊ะลินเจ้าฝั่งมันลากเพื่อนมานะครับเพื่อนมันเยอะนะครับช่วงนี้แบบ ช่วงนี้ติดลมนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่กันพอๆกัน
โอเค
มันบอกว่ารอนะครับรอแก๊งนะผม ไปพร้อมกัน
อืม
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยทำไมดูอลูกาแรงๆอ่ะ
ไม่อากีคือเอ้าเนี่ย skill ได้คือโทษอลูกา
ไม่ใช่เมื่อกี้อลูกาทุ่มมันแรงไงเมื่อกี้ก่อนที่เจ้าจะเข้าอันติไปอ่ะ
ไม่ อากีอันติมันไม่ได้ทุ่ม โอ้โห
โอ้ยก๊อต พี่ก๊อตเขากำลังแข็งแรงนะครับช่วงนี้หุ่นนี้แบบสุดยอดนะครับ ไหวเปล่าบนอ่ะ
ไหวกับผีสิครับ
ผมพยายามหลบก่อนนะครับหลบแอนนะครับ
บวกเลยบวกบวกบวก
ผมไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าถ้าเห็นตัวเดียวมันอยู่แถวนี้เนี่ยไงบูโน่อยู่ตรงนี้จริงด้วยถ้าผมเข้าไปบวกเมื่อกี้ผมเข้าไปบวกนะผมตายได้ดอกครับสำหรับ ผมตายมาโดยน้ำมือบูโน่ด้วยนะครับถึงมันจะตายก็เถอะนะ
ดูยุนเจ้าเราก่อนเป็นไงล่ะ ออกกลางสิครับออกกลางสิครับ
ก๊อต
ออกกลางสิครับ
พูดเหมือนมันจะตายเนาะ
ออกกลางสิครับ
ชิบหายตายฟรีนั่นไงตามผมเลยนะสเต็ปผมโอ้ย เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ผมนี่ขี้ขาดพอนะครับ ขี้ผมไม่ได้ขาดหรอก
เดินออกไปข้างนอกดีกว่า
ไหนกุลจัดให้หน่อยดิ เอาแบบ3 ทีตายนะครับ หมุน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  มาไปไหนแล้ววะ
คือมันรอดได้ไงเนี่ย What the fuck
เมื่อกี้ผู้สาเปิดอันติแต่ว่าถ้ารอกว่านี้นิดนึงนะมันตายแล้ว ตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับเอา ไอตัวอย่าง ไปเอาลูนบูนะครับเพราะว่ามันตีนานแล้วเสียเวลาต่างหาก แต่แล้วแต่นะจะเอาความคุ้มก็แล้วแต่นะครับ ต้องรอให้ยุนเจ้าเปิด skill นะครับ โอ้ยตาย เอาไงเอาไงเอาไงก๊อตก๊อตก๊อตเอาไง กุนจัดดิ หมุนหมุนหมุนเอาไม่หมุน
มาไก่ดีไหม
เอาครับอลูกาดเปิดเดียวนะครับอูอลูกาดอลูกาดโซโล่นะครับตอนนี้
มาหน่อยดิ ไม่มา
ก็อยู่เป็นไอ้นี่นะครับ พยายามเป็นหมู่อยู่กันเป็นหมู่คณะกันไปก่อนนะเพราะว่า ถ้าเราไม่เรามีสิทธิ์แพ้สูงนะผม โอ้ก๊อตเอาแล้วก๊อตเอาแล้วก๊อตสเต็ปมานะครับแต่ว่าน่าจะตายนะผมก๊อตไม่น่ารอดนั่นเนี่ยครับ
เกียนติบูโน่เลย
ฟันนี่รอดนะครับผมไม่น่าจะรอดเอ้ยไม่น่ารอดเลยนะ
โอ้ตายเลย
อลูกาดก็ตายนะครับ โดนหมดนะครับโอ้โห เฮ้ยสามเราสามกุน วุ้ยแรงมาก
ชนะได้
อูโน่เขาแรงอ่ะ
ชนะได้นะบูโน่ บูโน่โปเนี่ย
ไม่โอ้โหถ้ามันโปรแบบนี้มัน ของมันทะลุจอไปแล้ว ก็สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นโปรฮิตมากกันเลยนะครับ เรื่องบั๊กเรื่องโปรของนะครับอย่าไปทำนะมันไม่ดีนะผม มันไม่ค่อยดีนะ
ฝั่งเราที่แจกนะคือ กอด
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแฟนนี่โดนตายไหมน่าจะตายอึ้ง
กอดกอดกอด
ไม่ดูสถานการณ์นะผม
อลูกาดอลูกาดกลางอลูกาดอลูกาดเดินช้าอลูกาด
ลูกาบอกว่าลุงแก่แล้วลุงแก่แล้ว
เนี่ยทำไมกอดเราเพิ่งเดินอ่ะเกิดมาเป็น โอ้10 วิแล้วอ่ะ ไม่เบื่อทีมตรงนี้แหละคือไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมไอ้แนวพวกนี้เพราะตรงนี้แหละ
ก็ต้องสามัคคีกันอ่ะ
ไม่สามารถคีคือเกมจบ
อุ้ยอุ้ย
อะไรวะมันโดนแล้วนี่อุ้ยเริ่มหัวร้อนกับการดึงเชือก
อ้าวคุณหัวร้อนแล้วนะผมตอนนี้อยู่ในช่วงหัวร้อนเกมมิ่งนะครับ เดี๋ยว มันต่อ
ดึงเชือกถึงแล้วโอ้โห
เอาไปหนึ่งครับ อันนี้ผมพยายามต่อโอ้โหบุกเข้าไปถามมันเลย คิดสั้นนะครับคิดสั้นคิดสั้นบอกเลยว่าคิดสั้นนะครับเรียบร้อยนะครับคิดสั้นมาก
มันห่วงคิวเกินไปไหม
อย่าผมโปรแฟนนี่ก็ตายนะครับถึงจะเป็นผมเป็นเวทไงก็ตายอยู่แล้วนะ ไม่มาช่วยกัน เกมนี้ต้องอยู่กับที่ทีมเวิร์นะถ้าจะชนะจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเอาเต่าให้ทีมเวิร์กใช่ไหม
ทำอะไรกันก็ชักว่าวไปวันๆนะผม ตอนนี้สกอร์อยู่ที่30-31นะครับ
เอ้า โอ้โห
ดันป้อมผมดันป้อมไม่ได้ ถ้าผมดันป้อมได้ผมดันแล้วนะ
แอนนี่
เฮ้ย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 อะไรโอ้ยไม่ทัน มีการเกิดปากเถียงกันแล้วนะครับตอนนี้ เอา ก็ทำอะไรก็ทำอะไรเมื่อกี้ผมเห็นก๊อตใส่ฝั่งเรานะครับคืออะไรงง ตอนนี้ทั้งทีมเริ่มหัวร้อนกันแล้วนะครับผม
หัวร้อนแต่ก้อนเลยดู
ตอนนี้ตัวที่แจกก็ไม่ค่อยทำอะไรก็คือกอนนะผม ถึงจะตายน้อยก็เถอะแต่ว่าไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ ตายครับ โง่มากครับ เอาไงครับ เรียบร้อยนะครับ
โอ้โหเนี่ย โอ้โห นี่คือของแท้ไอ้ที่โคตร คือแบบอยากยังไงอ่ะอยากด่าว่าแบบ ตัวแบบไม่หนีอ่ะเอาตัวได้ไหมไม่หนีอ่ะไม่เอาแบบเพื่อนมาช่วยอ่ะ
ไม่มีทางออกเกมนี้มันสามัคคีเป็นหมู่คณะถ้าใครทีมเวิร์กดีกว่า
โอ้คือ แบบมันขี้โกงมากอ่ะเข้ามาเตะปุ่มปุ๊บปุ๊บแล้วก็เดินหนีแล้วก็ตุบตุบตุบโคตรขี้โกง
มันเขาเรียกว่าสเต็ปกวนบาทานนะผม
เจอแฟนนี่กวนบาท้าจะรู้
เอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วเหรอวะ โอ้โห โคตรจะแรง วิ่งตั้งแต่กลางจอมาสุดจอโอ้โหสุดยอดนะครับ
ดูดิดูไอ้นี่ทำดิ มันทำอะไรเนี่ย
ก็ ทำอะไรก็กำลังแบบกำลังฟินในการแบบ เคลื่อนย้ายสะโพกเอวนะครับทำอะไรไม่รู้นะครับน่าจะเน็ตหลุดนะครับผมเดาว่าเน็ตหลุดนะครับผม
ไอ้ที่ไปโอ้โหคือยังไงก็สู้ไม่ได้อ่ะ ดูดิ
ตอนนี้ฝั่งที่มันเกิดก็คือ บูโน่นะผมกับแฟนนี่
โอ้โหบูโน่นัดเดียวโอ้โห นี่ไม่แรงวะ
ถ้าเราสามัคคีเราชนะนะครับแต่ว่าถ้ามีคนไม่สามัคคีสักคนหนึ่งก็ระวังเลี่ยงนะครับผม
ที่แพ้เลย
แพ้อีกแล้วนะครับโอ้โหอันดับนี้ผมนี่ลดรัวๆนะ จากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้ค่อนข้างนานนะครับพอสมควรประมาณ 2-3 วันนี้ มันไม่ได้นานอะไรหรอก แต่ฝีมือมันตกไปไงโห
แรงไม่เคยจะขึ้นเลยพอจะขึ้นก็แพ้
เนี่ยผมดีว่าผมอ่ะผมค้างอยู่ที่ไออันเนี้ยผมอยู่ค้างอยู่ที่อีเลตนะ
ดูดิ
แบบ เปิดกล่องเลยปุ๊บบิงโอเค นะผม ก็อย่างสุดท้ายนะผมที่ผมต้องทำนะครับคือเปิดกล่องนะครับผม ก็ตามสเต็ปเลยเนาะ เปิดกล่องนะครับไม่รู้จะได้อะไรนะผมไม่สนนะครับแต่ว่าได้ไว้ก่อนนะครับผมได้รับได้หมดนะครับคือยังไงก็ได้ใช้ได้หมดอ่ะ บางอันผมก็ยังไม่ปลดล็อกเลยนะครับ เปิด หาหมดแล้วโอเคเยี่ยม ไหนมีอะไรให้อัพบ้าง มีอันนี้ เอาเฮ้ยก็ผิด ไปกดอัพแล้วก็ไปกดโดนตอนเทิร์นเฉยเลย ปึ๊บ โอ้ยดิบดิบ เรียบร้อยก็เวล7ไออันนี้เวล7แล้วนะครับผม ก็ลาเพื่อนกันก่อนผมลาแล้วนะครับผม ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ See you again next time ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ Love you all very much รักทุกคนมากครับ